ติดปั๊มน้ำในตัวเครื่องลดความชื้นช่วยอะไรได้บ้าง ไปฟังกันเลย มีลูกค้าสั่งซื้อเครื่องลดความชื้นของเรา จากบริษัทติดตั้ง ดูแลพัฒนาระบบไอทีระบบเน็ตเวิร์ก ระบบคอมพิวเตอร์ ลูกค้าซื้อเครื่องลดความชื้น รุ่น DS30i พร้อมกับให้เราติดตั้งปั๊มเดนน้ำให้ด้วย ลูกค้าหลายคนสงสัยว่าติดทำไมทั้งๆที่ในตัวเครื่องก็มีถังน้ำแล้ว วันนี้จะมาไขข้อข้องใจให้ลูกค้านะคะ ที่ต้องติดปั๊มเดนน้ำ เนื่องจากลูกค้าบางท่านไม่สะดวกยกน้ำในถังเครื่องลดความชื้นออกมาเท และไม่อยากเข้าออกในห้องบ่อยๆ เนื่องจากเวลาเครื่องลดความชื้นกำลังทำการลดความชื้นภายในห้องอยู่ การเปิดปิดประตูบ่อยๆ จะทำให้ค่าความชื้นที่อยู่ภายในห้อง จะสูงขึ้นก็คือถ้าค่าความชื้นคงที่ตอนนี้อยู่ที่ 40% RH เปิดประตูปุ๊บค่าความชื้นจะสูงขึ้นเป็น 65 กว่าๆได้นั่นเอง และการที่เราติดตั้งปั๊มเดนน้ำจะช่วยให้เดนน้ำออกจากตัวเครื่อง และไม่มีน้ำค้างถังแถมยังกันไม่ให้น้ำไหลย้อนกลับถังได้ด้วยนั่นเองค่ะ รู้ข้อดีของปั๊มเดนน้ำเครื่องลดความชื้นแล้ว ลูกค้าอย่าลืมซื้อเครื่องลดความชื้นของเรา และติดปั๊มเดนน้ำด้วยนะคะ วันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ สนใจสินค้าหรือสอบถามข้อมูล ติดต่อตามที่แนบไว้ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ